ได้คุกเข่าลงและขอเทอกันนะแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาแสนสั้น <c oughs> แต่ชายหนุ่มมาถึงสองคนแต่เอคือความรักและการดูแลคือ <c oughs> ใครหลายคนมองหามาช่วยชีวิตไ <c oughs> ม่ใช่เหรอ <c oughs> ไม่ต้องร้องนะรถด,ดีฉันจะเสียงดาอ้าวข <c oughs> อโทษทีผิดคน้นดูรถด,ดี <c oughs> เราเล่นจริงฉันจำเธอได้แต่ดาวฉันไม่ได้มีคนอื่นแล้วแต่ฉันเนี่ยเป็นโลกโลคีปักและยันสุดท้ายหน้าฉันดิหน้าฉันกลายเป็นหมาปักไปแล้วฉันตลังจะกการเป็นหมาฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปรถดีฉันชื่แจ้งดาว แล้วดูเธอสิติดโลกอดีฉันไปสมองปูดวงหมดแล้วนะ่ะตาก็โปนปากก็ซีดถ้ามีคนอื่นฉันไม่ได้มีคนอื่นเราที่สองจะเก,กันเววันที่ต้องมรเมื่อชีวิตเดินมาถึงปลายทางสุดท้าย คนตาเสียใจเมื่อเราต้องไกลกันจากวันนั้นวันนี้ฉันยังไม่อาจลืมได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีใจอยู่แต่ก็